คุณกำลังอยู่ในรายการ ฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกา จัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับ กดไลค์กด Follow หรือติดตามนะครับ แล้วแต่ว่าท่านรับชมหรือรับฟังทางช่องทางไหนนะครับ สำหรับประเด็นและก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำมา พูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่เกี่ยวกับป่าสงวนแล้วก็การดูแลเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีกฎหมายทำนองนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งการบังคับใช้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญอยู่เหมือนกัน เพราะว่า สิ่งแวดล้อมแล้วก็ เขตป่าต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งต้นน้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีการดูแลแล้วก็บังคับใช้กฎหมายที่ดีนะครับ มันอาจจะทำให้สิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเสื่อมโทรมไปได้นะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหาต่อลูกหลานของเราในอนาคตต่อไปนะครับ แต่คราวนี้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็การตีความกับเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ สำหรับประเด็นและก็เรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ ก็เป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิดมันเกิดเป็นคดีความมีการฟ้องร้องเป็นคดีอาญาขึ้นมานะครับ แล้วก็ศาลพิพากษาว่าจำเลยเนี่ยไม่มีความผิดฐานยึดถือครอบครองป่าสงวนเพราะว่าขาดเจตนานะครับ ตัวจำเลยเนี่ยนะครับจะยังคงมีสิทธิ์อยู่ในเขตที่ดินดังกล่าวเนี่ยต่อไปหรือไม่เพียงใดนะครับ ก็เป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สมมุติว่ามีชื่อนายจันแล้วกันนะครับ ก็ได้อยู่อาศัยในที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับเมื่อสักประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็มีมติคณะรัฐมนตรี ออกมาฉบับหนึ่งนะครับ โดยบอกว่าให้คนที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่ป่าสงวน แล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ ในเขตพื้นที่ที่นายจันอาศัยอยู่เนี่ยนะครับ ให้สามารถที่จะครอบครองพื้นที่นั้น แล้วก็ทำกินต่อไปได้ในระหว่างที่มีการรอการสอบสวนเขตที่ดินที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีการประกาศของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับ ว่าให้มีการไปแจ้งการครอบครองต่อทาง หน่วยงานราชการนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ออกเอกสารสิทธิ์นะครับ ที่เรียกว่าสปกสี่ศูนย์หนึ่งกันต่อไปนะครับ เพียงแต่ว่าต่อมาไอ้โครงการนี้ ได้มีการยกเลิกไปภายหลังแล้วก็ไม่มีการออกสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ที่ว่านะครับแต่ว่าตัวนายจันเนี่ยก็ได้ไปแจ้งการครอบครองไว้ต่อสำนักงานนะครับโดยระบุว่ามีพื้นที่ครอบครองเนี่ยแปดสิบไร่ด้วยกันนะครับตัวนายจันก็ทำสวนปาล์มน้ำมันอยู่ในเขตตรงนี้มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมีมติคณะรัฐมนตรีที่ว่าจนกระทั่งถึงในเวลาต่อมานะครับ สุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ได้มีการแจ้งให้ทางนายจันเนี่ย ออกไปจากพื้นที่นะครับโดยบอกว่าถ้าไม่แจ้งก็จะดำเนินการตามกฎหมายแต่นายจันก็ไม่ได้มีการออกไปจากพื้นที่ที่ว่านะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยมีการสอบสวนโดยเจ้าพนักงานสอบสวนมีการส่งเรื่องให้พนักงานอัยการฟ้องเป็นคดีอาญาต่อศาลนะครับ ก็เป็นที่มาของคดีความที่เกิดขึ้นนะครับ โดยในส่วนของคดีอาญานะครับก็ปรากฏจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับว่า ตัวนายจันแล้วก็บุคคลอื่นที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ด้วยความที่เข้าใจว่ามติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับ ได้ให้สิทธิ์กับตัวนายจันแล้วก็พรรคพวกที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับให้สามารถครอบครองแล้วก็ทำมาหากินในพื้นที่นั้นได้นะครับ โดย เวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวนายจันกับบุคคลอื่นนะครับก็ไม่ได้ทราบว่าจริงๆมติคณะรัฐมนตรีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีการยกเลิกแล้วก็ ทำให้ สิทธิที่จะอ้างอิงได้ตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นความเข้าใจของนายจันว่าตัวเองยังมีสิทธิ์อย่างนั้นอยู่นะครับเพราะในส่วนคดีอาญาที่บอกว่า นายจันเนี่ยยึดถือครอบครองเขตป่าสงวนแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ยโดยมิชอบฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับก็อาจจะพอบอกได้ว่าการที่นายจันอยู่ด้วยความเข้าใจว่ามีสิทธิ์อยู่ตามมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ตัวนายจันเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะกระทำความผิดอาญาด้วยความเข้าใจว่าตัวเองมีสิทธิ์อยู่อย่างที่ว่านะครับเพราะในส่วนความผิดอาญาเนี่ยก็คงจะบอกได้ว่านายจันไม่มีความผิดนะครับซึ่งในส่วนนี้ศาลก็พิพากษาไปอย่างนั้นนะครับในส่วนคดีอาญาก็ไม่ได้มีปัญหาหรือข้อขัดข้องอะไรก็ยุติไปตามนั้นว่านายจันเนี่ยไม่มีความผิดนะครับโดยขาดเจตนาอย่างที่ว่า แต่ว่าประเด็นแล้วก็เรื่องราวก็ไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะนายจันก็ต่อสู้ต่อว่าการที่ตัวนายจันไม่มีความผิดอาญานะครับยึดถือโดยการเข้าใจว่ามีสิทธิครอบครองอยู่ตามมติคณะรัฐมนตรีว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนายจันก็ควรจะมีสิทธิ์ที่อยู่ในที่ดินผืนนี้หรือแปลงนี้เนี่ยต่อไปได้นะครับก็เป็นปัญหาที่คงอยู่ตรงประเด็นตรงนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่สิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่ที่ว่าเนี่ยต่อไปหรือไม่นะครับตรงนี้ก็คงต้องแยกจากในเรื่องของความผิดอาญาที่ว่า เพราะโอเคล่ะแม้ว่าตัวนายจันเนี่ย จะไม่มีความผิดอาญาเพราะถือว่าขาดเจตนาอย่างที่ว่านะครับแต่ว่าเขตพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ยังคง มีสถานะเป็นเขตป่าสงวนแล้วก็เขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าตามกฎหมายอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อข้อเท็จจริงมัน ยุติไปอย่างนี้นะครับก็คงพอจะบอกได้ว่าแม้ว่าความผิดอาญาจะไม่เกิดเพราะขาดเจตนานะครับแต่สิทธิที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีมูลที่จะอ้างได้ตามกฎหมายฉบับอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิอยู่ก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปในเรื่องนี้นะครับก็คงพอจะบอกได้ว่าได้ว่าแม้ในคดีความที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนความผิดอาญาเนี่ยเกี่ยวกับการยึดถือครอบครองพื้นที่เขตป่าสงวนหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับอาจจะไม่ผิดเนื่องจากขาดเจตนานะครับ แต่ศาลเนี่ยก็อาจจะพิพากษาให้ผู้ที่อยู่อาศัยโดยไม่มีสิทธิ์แล้วก็บริวารเนี่ยออกจากเขตพื้นที่ดังกล่าวได้นะครับโดยถือเป็นคนละส่วนกับความผิดอาญาอย่างที่ว่านะครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสองหนึ่งห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดไลค์กด Follow หรือติดตามนะครับแล้วแต่ว่าท่านรับชมหรือรับฟังทางช่องทางไหนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกา มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend